สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม WanboysXDKung Channel นะครับ ท่านผู้ชมรู้จัก Herobrine กันไหมครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ Herobrine กันนะครับ โอเคมา คือ Herobrine คือตำนานนะที่อยู่คู่เคียงมากับ Minecraft ตลอดหลายปีเลยนะครับ พบเจอครั้งแรกในปี สองพันสิบ มั้งนะอ่ะฮะ บอกเลยว่าเป็นเอ่มสิ่งลึกลับสิ่งแรกใน Minecraft เลยก็ว่าได้นะครับ Herobrine อ่ะอ่ะฮะ นี่ผมจะมาเล่าประวัติกันนะครับ ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงกันนะครับ โอเค มา คือ Herobrine อ่ะ เขาบอกประวัติเขาบอกว่าเป็นพี่ เอ้ยไม่ใช่พี่ดิ เป็นน้องชายของน็อตที่ตายไปแล้วนะครับ แต่ว่าน็อตเขาก็เฉลยมาแล้วนะครับว่าไม่เคยมีน้องชายนะครับ แต่ถ้าเกิดประวัติ ถ้าเกิดไม่ใช่ประวัติหลอนๆก็ เออเป็นพี่ชายของสตีฟนะครับสตีฟใน Minecraft นั่นแหละนะฮะ ส่วนรูปร่างลักษณะของ Herobrine ก็จะเหมือนสตีฟทุกอย่างยกเว้นสีตาครับ คือสีตาจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าทุกอย่างเหมือนสตีฟหมดเลยนะครับ สีเสื้อสีกางเกงทุกอย่างเหมือนเป๊ะยกเว้นสีตานะครับอ่ะฮะ ซึ่งหลังจากที่พบเจอมีการพบเจอ Herobrine กันนะครับ ก็จะเจอกันหลายๆคนเลย แล้วก็ช่วงนั้นแทบไม่ค่อยมีใครอยากเล่น Minecraft คนเดียวเลยครับ บางคนก็ไม่อยากเล่นเลยนะครับอ่าฮะ มีคนบอกว่า Herobrine เป็น เอ ไอ ที่จะสร้างหมู่บ้านสร้าง spawn monster ที่อยู่ในถ้ำอะที่มันจะมีกล่องอยู่อ่ะฮะ แล้วก็จะสร้างกับดักอะไรให้ผู้เล่นเอาไว้ น่าจะสร้างพีระมิดแหละอ่ะฮะ อันนี้เห็นเขาบอกมากันนะครับ นั่นแหละ ส่วนถามว่า Herobrine เป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีอ่ะ อันนี้คือผมขอเชื่อห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะครับ คือบางคนก็บอกว่าดี บางคนก็บอกว่าไม่ดีอ่ะ แต่ว่าในสายตาผมผมคิดว่า Herobrine เป็นคนดีนะ จริงๆ Herobrine อ่ะดีกว่า Entity สามศูนย์สามด้วยซ้ำแหละ Entity สามศูนย์สามมันจะทำลาย Minecraft แต่ Herobrine แค่มาตักเตือนทุกคนให้กำจัด Entity สามศูนย์สามให้พ้นออกไปจาก Minecraft เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมค่อยทำประวัติแยกแล้วกัน Entity สามศูนย์สามอ่ะ คลิปนี้ของ Herobrine ก่อน คือถ้าถามว่า Entity สามศูนย์สามกับ Herobrine ใครเร็วกว่ากัน ผมขอบอกเลยว่า Entity สามศูนย์สาม ครับ เออ พูดถึง Herobrine ก่อนดีกว่า แล้วเราก็จะมาสรุปกันว่า Herobrine มีจริงไหมเอ้ย จริงหรือไม่ คำตอบก็คือ มีครับ มีก็แปลกแล้ว
Nope.
คือ Herobrine ไม่มีนะครับ อย่า เอิมคือ Herobrine อ่ะไม่มีจริงใน Minecraft นะครับ ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนก็ตาม คือน็อตไม่ได้เพิ่มมาเลยแต่มีครั้งหนึ่งน็อตเคยบอกว่าจะเอา Herobrine เข้ามา แต่ก็ไม่ได้เอาเข้ามานะครับอ่าฮะ คือ Herobrine เป็นเรื่องแต่งจาก Creepypasta ครับ นั่นแหละ พวก เอิมยังไงพวก Entity สามศูนย์สามสี่นูอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องแต่งจาก Creepypasta เหมือนกันนะครับ เอิมอย่า อย่าไปบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ มันเป็นเรื่องแต่งนะครับ creepypasta หลายหลายคนอาจจะรู้จักแหละว่าคืออะไร แต่ว่า Herobrine ก็ไม่มีอยู่จริงนะครับ ถ้าเกิดอยากเจอผมมีวิธีครับ ให้ลง add-on หรือ mod หรืออะไร หรือไปเอา skin มาครับอ่ะนี่ไงเจอ Herobrine แล้วผมก็เคยเจอ เออ เพราะว่าผมมี skin Herobrine แล้วผมก็เคยลง add-on Herobrine นะครับ เออ นี่ไงผมเจอแล้ว <laughs> ตลกแล้ว ก็สรุปได้นะครับว่า Herobrine ไม่มีอยู่จริงนะครับ อ่าฮะ ก็ถ้าเกิดคนที่เล่น Minecraft คิดว่ามีจริงก็ ผมบอกไปแล้วนะครับว่า Herobrine ไม่มีจริงนะครับ อ่าฮะ ผมกล้าฟันธงเลยเพราะว่า เอิม creepypasta ได้เฉลยมาแล้วนะคะว่า Herobrine ไม่มีจริง ส่วนบางคนที่บอกว่า มีจริงผมขอขอเอ้ยคนที่บอกว่าเคยเจอผมขอเชื่อห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะครับว่า เจอจริงหรือไม่เจอจริง เพราะว่า ผมก็ไม่ ผมก็ไม่รู้ไงเพราะว่า เอิม เขาอาจจะหลอกแบบเอาเพื่อนมาก็ได้นะครับ โอเคแต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกก็ต้องคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกหรือเปล่า ผมจะได้ทำนะครับ แล้วก็กดไลค์เยอะๆด้วย ถ้าคลิปนี้ไม่ถึงร้อยไลค์ผมจะไม่ทำต่อ ต้องถึงร้อยไลค์เท่านั้น ร้อยไลค์ขึ้นไปผมถึงจะทำคลิปแบบแนวเล่าประวัติเรื่องของ creepypasta หรืออะไรอีกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันนะครับท่านผู้ชม